เออเมียรายเพิดนมยาบำรุงชูกำลัง
ฮ้อยบักอันนี้มาดื่มนมข่อยบ่ได้เด้อืมมึงเซ็ตข่อยแน่
อยู่ใส่
วะอ้าว โอ้นี่มัน บัดนี้ไหมเออ มึงเช็ดข่อยแล้วบัดนี้ยิงด้วยปืน เออ หางข่อยเออ
รถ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 เต็มเต็มรถเออไว้อันเต็มวะเออเออเออไว้อันตัวเออเออเออ เออ
มึงเช็ดข่อยบัดนี้กูสิตีดากมึง
เอออาราบานไว้ตะปูปอนอันยา บัดนี้มึงไว้ตะปูปอนอันคอมเปาะเลย เฮ้ยอันข้างไงเนอะอันข้างไงเนอะ
ข่อยบ่ได้ตีเด้
เฮ้ยอันข้างไงเนอะไว้ตัวมากี่ใบเนอะ ช่วยแม่อาราบาน แม่สดาน เออตะน้ำนี่อันโบะ โบะโบะมาเออ เออกวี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 กวดนี่ตรทะกยะตู้ จนมาซ้ำ ไม่โซซึมน้องโปนอัน